พี่ทิศนี่มันอร่อยมากเลย ฉันไปขโมยมาจากเจ้ามนุษย์พวกนั้นกินเยอะแล้วเลย กินให้อร่อยนะ <coughs> อะไร เจ้ามีอะไรจะพูดหรือไง ก็เปล่า ไม่มีอะไร ฉันแค่สงสัยว่ารสชาติของปลากระป๋องมันเป็นยังไง มันไม่น่ามีใครสู้เธอได้นะเนี่ย ก็อร่อยดี แต่อย่าคิดว่าข้าจะเชื่อใจพวกมนุษย์นะ ที่ฉันที่ข้าช่วยเจ้าไว้ก็เพราะข้าวต้มหม้อนั้น ที่เจ้าให้ข้าต่างหาก ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ต่อจากนี้เราไม่มีอะไรติดค้างกัน ก็ได้ ถ้าเธอพูดแบบนั้นแล้วก็นะ ที่แรกฉันก็ตั้งใจว่าจะพาเธอไปยังเมืองซื่อหยางที่ยิ่งใหญ่เพื่อลองทานอาหารที่ดีกว่านี้ ดีดีกว่า ใช่ มีทั้งทาร์ตไข่ ครีมพัฟ แซนด์วิช พุดดิ้งโยเกิร์ต วัฟเฟิล ขนมปังหมูหยอง ช็อกโกแลต บิสกิต ข้าวเหนียว และอย่างอื่นอีกเยอะแยะ ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวฉัน นายท่านโปรดรอก่อน นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกัน ฮ่าฮ่า นายท่าน ผมต้องการรู้ว่าท่านมีปลากระป๋องเหลืออีกหรือเปล่า ได้โปรด ฮ่า ผมต้องขออภัยไว้ด้วย กระบวนการมันซับซ้อนเกินไปจึงไม่สามารถผลิตได้ปริมาณมาก อะไรจริงงั้นเหรอ ฮ่อ ช่างน่าเสียดายจริงๆ จริงสิ นายท่านเมืองซื่อหยางมีสิ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันปลากระป๋องอยู่มาก นี่ ที่นั่นข้าได้ยินว่าที่นั่นมีตลาดใหญ่โตเลยมีของทุกอย่าง อะไรนะ ตลาดใหญ่โต มันมีจริงงั้นเหรอ นี่ท่านหลิวเฟิง ข้ามีข้อสงสัยว่าหากถ้าผมสามารถไปเยี่ยมชมเมืองของท่านได้ แน่นอน มาได้เสมอ โทลี่ผู้นั้นมีศักยภาพมาก นี่คุณพ่อปลากระป๋องนี่มันรสชาติดีมากเลย ทำไมเราถึงไม่เดินทางไปเมืองซื่อหยางกันล่ะ ก็นั่นน่ะสิ รสชาติเยี่ยมจริงๆ บางที บารอนหลิวเฟิง เขาช่างน่าสนใจจริงๆ บ้าชะมัดโชคร้ายอะไรอย่างนี้ ตั้งแต่ฉันมาถึงที่เมืองนอร์วิช ฉันก็เจอหัวขโมยกลางวันแสกๆ จนฉันไม่กล้าออกจากบ้านแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเหมาะสมที่ชาวเมืองต่างพากันไปที่ป้อมเพื่อฉลองชัยชนะ นี่เป็นโอกาสเดียวที่เราจะจับเธอ เจอแล้วเธออยู่นั่น ปีศาจผมขาว เอลฟ์เอลิซา หนึ่งพันเหรียญทองเป็นของข้าละ อ้อ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่านายเจอฉันได้ยังไง ฉันไม่สามารถอยู่ที่เมืองนี้ได้อีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราคงต้องไปเมืองซื่อหยาง เริ่มกางใบเรือพร้อมเดินทางได้ครับ บารอนหลีเฟิง บารอนหลีเฟิง ถ้าจาก ถ้าจากไปคราวนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันเมื่อไหร่ เมื่อโทลี่มีความสามารถเพียงพอที่จะเป็นเจ้าเมืองแล้ว ผมขอไปอาศัยที่เมืองของท่านได้ไหมครับ ตกลงไหม โทลี่ ท่านพ่อตั้งแต่นี้ไปผมจะเดินทางไปอยู่เมืองซื่อหยาง ท่านสามารถแต่งตั้งบุตรชายคนอื่นเป็นเจ้าเมืองได้เลยนะครับ ไอ้โทลี่เจ้าลูกอกตัญญูกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ใจเย็นๆก่อน บารอนหลีเฟิง หืม